มึงอย่าเมา
เออได้ได้ให้ได้
คนนี้คนนี้คนนี้
น้องคนนี้
สนุกดีอ่ะไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุ
เออขอสามคำให้กับคนเมาหน่อยครับ เอาสามคำโดนๆให้กับคนเมาหน่อยครับเห็นคนเมาเดินมาเลยเราจะพูดเลยสามคำว่า
ไอชาชั่ว
โอ้โห สุดยอดขอบคุณมากครับทำไงครับปกติกินเหล้าปะ
ไม่กิน
ไม่กิน
หนูกิน
กินเอาเหรอ แบบโดนๆสามคำ
เมาไม่ขับ
เมาไหมครับ
เหมือนกันเมาไม่ขับเหมือนกัน
อย่าเหมือนเพื่อนนะเหมือนเพื่อนไม่ได้เลยนะ แล้วปกติทุกปีเนี่ยมีตีกันทุกปีไหมครับ
ฆ่ากันเลย
ตลอด
ฆ่ากันเลยค่ะนี่ต้องซ่อนอ่ะเพราะว่าฆ่ากันยิงปืนนี่ควันขึ้นออกเลยควันขึ้นออกปืนเลย
ขอคำจำกัดความสักสามคำให้กับคนเมาในปีนี้หน่อยครับถ้าเห็นคนเมาเราขอสามคำเลย
รับไม่ได้
เออ รับไม่ได้คุณป้าครับ
ค่ะรับไม่ได้เช่นกันค่ะ
ถ้าสงกรานต์ปีนี้ไม่มีเหล้าทำไงครับ
ก็ลดอุบัติเหตุการเสียชีวิตของรถปิกอัพอะไรต่ออะไรนะคะ
สงกรานต์ที่พิษณุโลกคนตีกันบ่อยไหมครับ
ก็จะมีตอนช่วงเย็นนะคะ
อ๋อช่วงเย็น
ช่วงเย็นหกโมงไปแล้วอะ
เลือกเลือกช่วงด้วยนะหกโมงไปแล้ว
ถ้าเข้ามารถก็บอกว่าเมาไม่ขับ
เมาไม่ขับเออ
ก็ตีค่ะ
ปกติดื่มป่ะฮะ
ไม่ดื่มค่ะ
ไม่ดื่มแล้วที่สงกรานต์พิษณุโลกคนเมาเยอะไหม
เยอะมาก
แล้วตีกันป่ะ
ตี
ตีกันแล้วทำยังไงครับ
เราก็ต้องหลบสิคะ
หลบเหรอถ้าสมมือว่าเจอคนเมาเดินมาใกล้กับเราเนี่ยขอสามคำให้คนเมาหน่อยครับโดนโดน
โดนโดน นายแย่มาก นายแย่มาก
เหล้าน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนขาดสติอะครับ
ปีทุกปีที่ผ่านมาสงกรานต์พิษณุโลกคนเมาเยอะไหมฮะ
จากที่เห็นเมื่อปีที่แล้วครับ เหมือนจะมีตีกันด้วยนะครับ วิ่งตีกันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยครับ
โดยส่วนตัวคิดยังไงคนเมาครับ
อ่าถ้าคนเมานะครับ ก็อยากจะบอกเลยว่าถ้าเมาอ่ะให้อยู่บ้านไม่ต้องออกมาเล่นนะครับ
ขอสามคำโดนๆให้กับคนเมาในวันสงกรานต์หน่อยครับ
กลับบ้านไป
ก็ดีค่ะ ปลอดภัยค่ะ สงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ค่ะ
ที่พิษณุโลกคนเมาเยอะไหมครับ
ก็ทุกปีก็เคยเห็นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้มีนะคะ
ขอแบบสามคำโดนๆให้กับคนเมาในวันสงกรานต์หน่อยครับ
เลิกเหล้าเถอะ
น้องถ้าสงกรานต์ปีนี้ไม่มีเหล้าขายน้องคิดไงครับ
ไม่กินนะ ก็ไม่กินก็ธรรมดาค่ะ
แล้วสงกรานต์นี้ถ้ามีคนเมาน้องเขียนเป็นคิดไงครับ
ก็ ก็ปล่อยเขาค่ะเขาเมาเอง
ปล่อยครับ ขอสามคำให้กับคนเมาหน่อยสามคำโดนๆให้กับคนเมาในปีสงกรานต์ปีนี้
อยากกินเยอะ
อยากกินเยอะโอเคขอบคุณมากครับผมแล้วถ้าเจอคนเมาเราสงกรานต์จะทำไงครับ
ก็ปล่อยเขาไปครับ
สั่นมาเลยครับ
สามเลย ขอสามคำให้กับคนเมาในวันสงกรานต์หน่อยครับ
ชิบหายเอ้ย สาดมันเลย
สัตว์มันเลย
เมาแล้วให้กลับไปหลับ ถ้าไม่มีที่หลับจะจัดที่หลับให้
เออ อันนี้ไม่สั้นแต่มาเต็มมาเต็มขอบคุณมากครับผม เออ
โอเมี่ยงประ
เมาไม่ขับ
กลัวไหมคนเมา ชอบป่ะ ขอสามคำโดนๆเนี่ยคนเมาวันสงกรานต์หน่อยครับ
เลิกกินซะ ไปตายซะ
โอ้โหน้องชอบคนเมาไหม
ไม่อะ
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
น้องชอบคนเมาไหม
ไม่ มึงเพิ่งกินเลดี้มันไม่ใช่ไง
อ๋อเป็นปลุกความเป็นหญิงในตัวคุณ ขอสามคำโดนๆเนี่ยคนเมาในวันสงกรานต์หน่อย เจอปุ๊บเราอยากบอกเลยสามคำ
มันเหี้ยมากค่ะ
อีกทีอีกที
มันเหี้ยมาก
โอ้โห
ไม่เสียเลย
ขอสามคำโดนๆขอสามคำกลุ่มเรามีใครโดนกว่านี้อีกสามคำโดนๆแบบคนเมาสงกรานต์ครับ
ระวังตาย
จับมือดิแจมแจมแจมขอบคุณมากครับผมตัวส่วนตัวชอบคนเมาไหมครับ
ไม่ชอบค่ะ ไม่ไม่กินอยู่แล้ว
ไม่กินอยู่แล้วด้วย ขอสามคำโดนๆถ้าเกิดมีคนเมาเข้ามาหาเดินเข้ามาหาเราครับ
เหม็นมากมาก
เหม็นมากๆแต่ในออกแนวเมาไม่อาบน้ำด้วยขอบคุณมากครับแล้วสงกรานต์ปีนี้ไม่มีเหล้าทำไงครับ
กินเบียร์ด้วยกันนี่แหละครับ
แล้วถ้าสงกรานต์เนี่ยเห็นคนเมามั้งยังครับ
ยังยังครับเห็นกันเองนี่แหละครับ
เออทุกปีเขามีเขาบอกมีคนเมาแล้วตีกันอะฝั่งนู้นเขาบอกมีคนเมาแล้วตีกัน
เขาตีกันฝั่งนู้นเขาตีฝั่งนู้นไม่เกี่ยวกับผมไง
คิดยังไงกับคนเมาวันสงกรานต์
ถามตรงตัวจริง เล่นหนุกๆดีกว่า
เออโดยส่วนตัวชอบไหม
เฮ้ยพี่ไม่โดนว่ะ
เฮ้ยตีว่ะแต่เราเราคิดไงครับ
ผมไม่ชอบเหมือนกันครับ
ไม่ชอบคนเมาเหมือนกัน
ครับผม
เมาแล้วมันเป็นยังไงมันถึงไม่ชอบครับ
โวยวายครับ
โวยวายอ่ะอ๋อ
แดกทำไม
เออและนี่บ้างนี่บ้างขอสามคำโดนๆให้กับคนเมาวันสงกรานต์ครับ
ขออ่อนวะ
เอาเซ่เอาเซ่ขอบคุณมากครับสงกรานต์
สามคำครับ
สามคำโดนๆให้กับคนเมาวันสงกรานต์
เมาทำไม
เมาทำไมเอออ่ะ
อย่าลวนลาม
อ่าอย่าดิคนสวยบอกแล้วอย่าลวนลามนะครับสุดท้ายเลยขอสามคำโดนๆให้กับคนเมาวันสงกรานต์ครับ
เมาไม่ขับครับ
เออขอบคุณครับถ้าสมมติมีคนเมามาใกล้เราเราทำไงครับ
เดินหนี เดินหนี
รู้สึกยังไงคนเมา
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
เมา
อะไรเนี่ย
เมาอะไรเนี่ย
มึงเมามาก
ถ้ามีคนเมาเข้าไปใกล้เราเราทำไงครับ
กลับบ้านเถอะพี่
อ๋อขอสามคำโดนๆแบบคนเมาในวันสงกรานต์หน่อยครับ
กลับบ้านดีกว่า
เออกลับบ้านว่ะกลับกลับบ้านเถอะ
ก็คนเมาในวันสงกรานต์เหรอคะไม่ดีเลยไม่ชอบ
ถ้าคนเมาไปใกล้เราเราจะทำยังไงครับ
หนีค่ะ
ขอสามคำโดนๆให้กับคนเมาวันสงกรานต์นะครับ ถ้าเจอคนเมาวันสงกรานต์ปุ๊บเราสามคำได้เลยกระบอกเลยครับ
เอ่อกลับบ้านไป
สามคำโดนๆให้กับคนเมาในวันสงกรานต์ปีนี้
ไหวปะเนี่ย เมากะโก
ต้องนึกก่อนนะพี่ สามคำโดนๆเจอคนเมาเข้ามาใกล้เราบอกอยากจะบอกเลยสามคำนี้ครับ ต้องดูก่อนครับ ต้องดูก่อน
โอ้โห
อ่ะขอสามคำให้กับคนเมาในวันสงกรานต์หน่อยครับ
ง่ายๆครับ เมาไม่ขับ จบ
จบ จบแน่นะเมาไม่ขับจบแน่ขอบคุณมากครับผมคิดเห็นยังไงกับคนเมาในวันสงกรานต์ครับ
ก็ คนเมาในวันสงกรานต์เหรอคะก็อาจจะเกิดประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะทำให้อาจจะเป็น ของครอบครัวก็จะเดือดร้อนด้วยใช่ไหม
ชอบไหมคนเมา
ไม่ชอบค่ะ
แล้วขอสามคำโดนๆให้กับคนเมาในวันสงกรานต์หน่อยครับ
ไม่เก๋เลย
อ่าขอบคุณครับ ช่วยช่วยคิดคำสามคำให้คนเมาในวันสงกรานต์หน่อยสามคำนี้ถ้าเจอปุ๊บอยากจะบอกเขาเลยครับ
เลิกกินเถอะ
หยุดกินได้เลยหยุดกิน หยุดกินเหล้า
หยุดกินเหล้าอ่าโอเคขอบคุณมากครับ ขอสามคำให้คนเมาในวันสงกรานต์ครับ
เลิกเหล้าเหอะ
เออ ปกติดื่มเหล้าไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่ดื่มเลย แล้วคนในคนในบ้าน
ไม่ไม่ไม่กิน
ฟ้องฟ้อง
จริง ไม่กินจริง
ไม่จริงๆแล้วคนในบ้านมีใครดื่มไหมฮะ
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีเลยเหรอโอ้ยมีโชคเป็นโชคดีมากเลยนะไม่เจอคน
ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่เลย
ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ด้วย ครอบครัวตัวอย่างนะฮะอ่าขอสามคำโดนๆให้กับคนเมาในวันสงกรานต์หน่อยครับ
กินเพื่ออะไร
เออ งานมหกรรมอาหารไม่ขายเหล้าเบียร์จะเป็นยังไงครับ
ก็น่าจะดีครับดีขึ้นกว่านี้ครับเพราะว่าทุกคนจะงดกินเหล้าเบียร์เลยครับ
ก็ดีค่ะ ก็ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อของแพงๆด้วย ซื้อไอ้พวกน้ำหวานยังถูกกว่าอีกเงี้ย
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่างานสงกรานต์ไม่มีเหล้าเบียร์จะเป็นไงครับ
ก็จะไม่มีไม่มีเกิดเหตุตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบ เล่นกันแบบสุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
มันก็จะแบบ คนเขาก็จะเล่นอย่างมีสติมากขึ้นนะคะ
คิดยังไงอะคนเมา
ไม่ชอบไม่อยากอยู่ใกล้
คือแบบ เหมือนเป็นนักเลงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไม่ดีอ่ะ
ขอสามคำให้กับคนเมาในวันสงกรานต์หน่อย
เหี้ยมาก
ขอสามคำเน้นๆเนี่ยคนเมาในวันสงกรานต์ครับ
หยุดได้แล้ว
ขอสามคำโดนๆเน้นๆเนี่ยคนเมาวันสงกรานต์หน่อยเอาแบบเนี่ยจากใจเลยอยากจะบอกเขา
เอา กลับไปนอนแล้วกันครับ